วันนี้เห็นน้องนอนตรงนี้แม่เลยเอาข้าวมาทางนี้นะลูก กินท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติฝุดๆ <laughs> กินไปลูกอะไรอร่อย เห็นนอนตรงนี้เลยให้กินตรงนี้เลย มามาอร่อยอร่อยกาบอร่อยกาบ เดี๋ยวแม่ซื้อโต๊ะเตี้ยมาวางนี้สักอันไหมลูกเนาะเอาชามข้าววางโต๊ะที่พอดีชามข้าวอะ เนาะเดี๋ยวแม่ซื้อให้ จะได้ไม่ต้องก้มเยอะ กินไก่ให้หมดเลย
อย่าทำเสียงอย่างนี้ทำเสียงเพราะๆ
ได้แล้วเหรอ โอ้โหไวเว้ย พี่ป๋าหนมมาให้ลูก
แอนแอน แอนหันหลังมานี่ดิ เกาหลังเกาหลังเกาหลัง กังเหลากังเหลา หันมานี่นะเสร็จแล้วก็หันมาหาป๋านะ แอนเลย หันมาหาป๋ายัง แอน
ตายมาอะไรกันเนี่ยพวกเนี้ยคืออะไรเนี่ย มาเพียบเลย ลูกสมุนเหรอลูก
เดี๋ยวมาดูแล้ว
มาดูพี่แอนเนี่ยเพื่อนกินขนมแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วเอาอีกไหม
อ่ะขนมให้ป้าขนมให้น้องอีก
อันนี้นี่นี่
ขอมือก่อนขอมือเดี๋ยวขอมือก่อน
ขอมือขอมือลูกขอมือ
ขอมือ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 
ขอมือขอมือหิวใช่ไหมลูกหิว
โอ้ย แอนสะกดคำว่าอิ่มว่าเป็นเนาะ อร่อยไหมครับ
ฟันมันครบละเอียด ฟันมันกินเคี้ยวละเอียดคนอื่นตัวอื่นเคี้ยวไม่ได้เหมือนแจน ขนมพวกนี้แน่นอนเลย
ป่าเดินยังวันนี้เดินยัง
ดู ไม่ได้เดิน
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยสบายลืมๆ
ไม่สบายทั้งปีแล้วไม่จักเดินอ่ะ แบบยืนยกมือหน่อยให้อันยืนยกมือก่อน
ยกมือขึ้น
อ่ะยกมือหน่อยดิยกมือทักทายกันลูกทักทายดิ
ยกมือ เอามือมา
ทักทายกันเอาขนมทักทายก่อน
โอเคเอาละขึ้นมาอีกได้
ขึ้นหน่อยเอาขนมพี่ฟ้าหน่อยลูกโอ้น้ำลายฟอดเลยเอากระเด็นไปนู่นแล้ว
โอเค
อร่อยอ่ะลูก แม่จะไปเก็บห้องให้น้องนี่ ไปเก็บห้องให้น้องก่อน พี่ป๋าเข้าบ้านไปเลยไม่สบายอ่ะ แอนแม่เอ๋เก็บห้องให้นะครับแอนกินขนมไปนะ เดี๋ยวเราไปวิ่งไล่เล็กกันเดี๋ยวเล็กมาเป็นเหยื่อให้แอนวิ่งเล่น รอแป๊บนะลูกนะ